สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูเครื่องมือช่างอีกอันนะครับผม อุปกรณ์ช่างที่ว่านั้นก็คือเครื่องมือจักรยาน หรืออาจจะเป็นเครื่องมือช่างก็ได้นะผม ทั่วไปก็ได้นะผม ประยุกต์ใช้เอา ก็เป็น ด้ามฟรีขันดอกไขควงนะผม ก็มาในบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะผม เขาเขียนว่า ROCKBROS นะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นยี่ห้อของเขานะผม ratchet tool Instruction ก็อันนี้เป็นคู่มือของเขานะผมร่วมด้วยนะผม Made in ไต้หวันนะผม Dual Opening เปิดได้ ก่อนหน้านั้นผมก็เคยซื้อมาอีกรุ่นหนึ่งครับผมคนละยี่ห้อครับผมเป็นยี่ห้อ Giant นะครับผม ก็ เนี่ยผมจะเป็นเนี่ยผม พร้อมเซตนะผม ครับผม แต่เดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกันทีหลังนะผม เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับผม แพ็กเกจของเขานะผมตัวนี้เป็นกระบอกเก็บนะผม ROCKBROS นะผมเปิดได้2ทางอย่างว่านะผม นะผม เป็นโลหะนะผม ดูแข็งแรง ดีนะผม ส่วนเวลาเอาเข้าก็ดันเข้าไปอย่างนี้เลยผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น ด้ามฟรีครับผมหรือก๊อกแก๊กครับผม ก็จะประกอบไปด้วย ตัวด้ามฟรีครับผม พร้อมกับดอกบิด 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะผม แล้วก็น่าจะร่วมด้วย6 ตัวครับผมแค่6ตัวผม ก็จะประกอบไปด้วย ไอ้หกเหลี่ยมน่าจะเบอร์5นะผม อันนี้ก็เป็น PS2 นะผม ตัวนี้เป็นทอล์กครับผม T30 นะผม ตัวนี้เป็น S2 เบอร์6นะผม อันนี้ S2 เบอร์4 ตัวนี้เป็น T25 นะผม ก็มี T25 T30 มี PS2 แล้วก็มีหกเหลี่ยมเบอร์ 456 ครับผม 6 ครับผม แล้วก็ที่ตัวด้ามฟรีเอง ที่ผมชอบมากก็คือด้านท้ายก็สามารถ ใส่ดอกไขควงได้ด้วยนะผม ก็เหมือนกับตัว นี้เหมือนกันนะผม ที่ผมชอบนะผม เพราะก็จะเป็นไขควงแมนนวลโดยที่ไม่ต้องใช้ด้ามฟรีได้ด้วยครับผม ก็ดูสวยงามดีนะผม ส่วนรายละเอียดนะผม ที่ตัว นี้ผมจะมีแม่เหล็กครับผม สามารถดูดได้ครับผม แล้วก็ ปรับซ้ายขวาได้ครับผม แน่นมากครับผมแม่เหล็กแน่นนะครับผม ตัวนี้ก็ดูใหญ่ดีนะครับผมจับถนัดมือครับผม หมุนได้ถนัดมือดีครับผม เดี๋ยวเรามาลองวัดขนาดกันนะผม ความยาวรวมทั้งหมดนะผม ก็ประมาณ104ครับผมเกือบ105มิลลิเมตรครับผม ก็ประมาณ 10.5 เซนติเมตรครับผม โอเคครับทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันนะผม ทั้งขนาด รูปร่างครับผม สิ่งที่เห็นกันได้ชัดเจนก็คือขนาดครับผม ก็ตัวนี้ก็ไม่ถึง10เซนนะผมตัวนี้ก็ประมาณสัก90กว่าผม93มิลลิเมตรครับผม93 94มิล ความโตตัวนี้ก็ ประมาณ15นะผมมิลลิเมตรหรือ 1.5 เซน ตัวนี้ก็ ประมาณ18นะผม เกินกันอยู่3มิลลิเมตรนะผม ตัวนี้ก็มีแม่เหล็กตัวนี้ก็มีแม่เหล็กเหมือนกันนะผม แต่ตัวนี้จะทะลุครับผม ไม่มีแม่เหล็กส่วนตัวนี้ มี เนี่ยผมสีดำพลาสติกสีดำแล้วก็ มีแม่เหล็กติดด้านในครับผมทำให้ยึดติดได้ดีครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับดอก6ดอกครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกเหลี่ยมกับทอกครับผม แล้วก็ปากแบน น่าจะหมดแล้วนะ ส่วนบรรจุภัณฑ์นะผมตัวนี้ก็ เป็นกล่อง โลหะเหมือนกันผมน่าเป็นอลูมิเนียมมีฝาปิด ก็เล็กกระทัดรัดดีครับ ก็ วางสะดวกกว่าส่วนตัวนี้ค่อนข้างยาวหน่อยครับผม ตัวกล่องตัวนี้ ยาวเกือบ15เซนนะผม น่าจะ15เซนนะครับผม นะ15เซนส่วนตัวนี้แค่ 11 เซนครึ่งเองครับผม ฉะนั้นการพกพาตัวนี้ก็จะสะดวกกว่าหน่อยนึงครับผม อีกอย่างตัวนี้เป็นทรงกระบอกครับผม มันค่อนข้างกลิ้งไปกลิ้งมาครับผม ถ้าวางไม่ดีก็กลิ้งหล่น หายได้ครับผมบนโต๊ะได้ครับผม ส่วนตัวนี้วางได้มั่นคงดีครับผมเพราะมันแบน ผมค่อนข้างชอบ อุปกรณ์ด้ามฟรีขนาดเล็กอย่างเงี้ยผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้ามฟรีที่มี ช่วงระยะ สั้นนะผมก็คือค่อนข้างแบนนะผม ไม่ยื่นออกมาผม เพราะจะสะดวกในที่คับแคบครับผม และที่สำคัญก็ถ้าเป็นไปได้ก็มี สามารถใส่น็อต ดอกบิดได้ทั้งด้านท้ายเหมือนแบบนี้ครับผม เพราะว่านอกจากจะใช้ฟรีแล้วก็ยังใช้แบบแมนนวลขันธรรมดาได้ครับผม นี่เป็นจุดเด่นนะ ผมค่อนข้างชอบครับผมมัน ค่อนข้าง เล็กกระทัดรัดสวยงามพกพาง่าย แล้วก็จุดประสงค์หลักก็จะเอาไปเป็นคล้ายๆอุปกรณ์ EDC ครับผมก็คือ พกติดตัว ไปร่วมกับอุปกรณ์อื่น นะครับผม สามารถซ่อมแซมอะไรต่างๆได้นะผม อ๋อลืมไปเดี๋ยวลองมาวัด ช่วง เวลาใส่ดอกผมว่า กี่มิลลิเมตรผม ตรงนี้3เซนนะผม ตัวนี้ 2.6 2.6 ครับผม โอเคครับ สรุปว่าผม สองตัวนี้ผมซื้อมาราคาใกล้เคียงกันนะผม ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเขาลดราคาก็เหลืออยู่ 418 บาทนะผม ส่วนตัวนี้น่าถ้าจำไม่ผิดก็ 400 กว่าบาทเหมือนกันนะผม ไม่แน่ใจครับผม 400 เหมือนกันใกล้เคียงกันนะผม แต่ตัวนี้ก็ได้ดอกมา เยอะแล้วก็ ส่วนนี้ได้ 6 ตัวนี้ได้ 7 นะผมก็ได้ 9 นะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ